แจ้งข่าว แจ้งข่าว สินเชื่อใหม่ออมสินยืมเงิน พิเศษช่วยคนจนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน อนุมัติเลย หนึ่งหมื่น บาท ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อที่หลายคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก สำหรับสินเชื่อใหม่ของออมสิน ให้ยืมเงินพิเศษช่วยคนจน อนุมัติเลย หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเพียงเดือนละ สองร้อยสี่สิบสอง บาท ออมสินปล่อยกู้ให้กู้ยืมเงิน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน สร้างอาชีพเพิ่มรายได้วงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน นายชาติชายพยุหนาวีชัย เผยว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้มีมติช่วยเหลือผู้มีความยากจน ที่ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการจำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามลำดับ มีการจัดทำแผนการใช้ชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน โดยผู้แจ้งต้องการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านรายกับทางธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ด้วยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้ ให้ยืมเงิน สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชน สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพเสริม โดยสามารถติดต่อได้ที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ